สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน คลิปนี้จะเป็นบทความรักของชาวราศีมีนนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ เดือนนี้ก็ลงช้าอีกแล้ว แต่ก็จะรีบลงให้ทันนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของชาวราศีมีน ตัวตนของชาวราศีมีน ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มเลย สิบไม้เท้า ทุกคนน้องดอลล่ามาอยู่อย่างนี้ทุกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับน้องดอลล่าแล้ว เขามาช่วยคุณแม่อย่างนี้ทุกคลิปเลย น่ารักมาก แล้วก็ห้าไม้เท้า The Moon หกถ้วย สองถ้วย ใต้สำรับเป็น อัศวินถือเหรียญ คุณณตอนนี้คุณทะเลาะกับคนรักบ่อยมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่าสับสนไม่รู้จะทำอย่างไรดี แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คนรักคนนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไพ่หกถ้วยขึ้นมา คุณมีความกังวล แล้วก็มีความเอ่อดาร์กโหมดมาก ในเรื่องของความรักตรงนี้ มันเหมือนแบบว่าทะเลาะกันเรื่องทุกอย่างเลย เรื่องชีวิตคู่ เรื่อง everything เรื่องครอบครัว เรื่องการเงิน ทุกอย่างมันทะเลาะกันหมดนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้น เขาพยายามอยู่แหละนะคะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยนี้ขึ้นมา เขาจะกลับมาดูแลคุณมีนให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในในความคิดของคุณมีนก็คือไม่ได้ไม่ได้สนใจแล้วคุณมีนจะมุ่งหาแต่เงินอย่างเดียวเพื่อมาดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะ ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เขาจะกลับมาในวันที่คุณมีเหมือนแบบว่าไม่ได้สนใจเขาแล้ว แต่ในทุกช่วงห้วงเวลาเขาคิดอยู่เสมอนะคะว่าจะดูแลคุณมีนอย่างไรดี จะ support คุณมีนอย่างไรดี แล้วก็จะหาเงินให้มากๆเพื่อมาดูแลคุณมีนได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เอ่อ คู่ของคุณเมียเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณยังรักเอ่อคนคนนี้มาก ยังรักเขามากนะคะ คุณมี แล้วก็ที่สำคัญนะ เอ่อ เหมือนแบบว่า คนที่อายุน้อยกว่าคนนี้ คุณทุ่มเทให้กับเขามากนะคะ แต่เขาก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยเห็นความสำคัญอะไรของคุณมากมายสักเท่าไหร่ เหมือนแบบความรักเราไม่เท่ากัน แต่คุณมีมีความรักให้เขามากกว่า แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาอ่ะก็จะกลับมาดูแลคุณมี แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมอยู่ดีนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ความรู้สึกที่คุณมีมีใจให้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง สิบถ้วย เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ The Wheel of Fortune Justice นะคะ หนึ่งถ้วย สี่ถ้วย ใต้สำรับเป็น Temperance ค่ะ โอเค เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณมีแล้วนะคะ โชคชะตาเหวี่ยงทำให้คุณได้ได้กลับมาเจอกันมาจูนกัน แล้วก็มีลู่ทางที่จะเป็นครอบครัวกันได้อย่างไร เช่นซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าแต่งงานกันได้อย่างไร เขามีการวางแผนแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะบอกทุกอย่างให้คุณมีรับรู้ เขาอยู่ในกระบวนการที่จะตัดสินใจแล้วนะคะ อย่างมีเหตุผลแล้วด้วยนะคะ เขามีความรักคุณมาก แล้วก็มีพยายามเหมือนแบบว่าจะทำทุกวิถีทางมาให้แล้วก็ support คุณมีนได้นะคะ นี่เห็นไหม พยายามหาเงินมาเยอะๆนะคะ แล้วก็เขายังไม่มีความรักให้ใครทางนั้นนะคะ เขากำลังควบคุมแล้วก็ balance อารมณ์อยู่ ไม่ว่าใครที่ถูกใจเขาเข้ามาหรือว่าอย่างไรนะคะ เขานะคะ เขาก็ยังมีความรักให้กับคุณมีนอยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนบ้างนะคะ Love yourself first เขาอยากให้คุณมีนนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็รักตัวเองก่อนเนาะ Calling in your soulmate นะคะ ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่ได้เลยนะคะ ความรักครั้งนี้นะ Give your relationship a chance นะคะ จะได้มีการเปลี่ยนสถานะด้วยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ถ้าได้ปรับจูนกันแล้วเนาะ Keep an open mind นะคะ ให้คุณมีนเปิดใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆ อะไรจะเข้ามา Healing Family Issue นะคะ สามารถบอกกล่าวครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะช่วย support คุณเองนะคะ Soulmate คุณเป็นคู่กันนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่ ร่วมวิบากกรรมกันมา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เป็นคู่บุญคู่กรรมกันมานะคะ ก็ เป็นคู่ในชาตินี้แหละ ที่จะต้องเหมือนแบบว่า ลุยวิบากกรรมไปด้วยกันประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าจะให้คำตอบอะไรบ้างในเรื่องความรักครั้งนี้ในเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เร็วๆนี้หมวยอาจจะมี product ของหมวยเองนะคะ อาจจะไปขายในช่อง TikTok แล้วก็มา present ในช่อง YouTube ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ โอเค No ค่ะ Trust นะคะ Ask your angels ค่ะ In the near future นะคะ Opportunity ค่ะ ใต้สำรับเป็น Recovery ค่ะ คุณไม่ต้องคิดกังวลใดๆเลยนะคะ คุณมีรักครั้งนี้เชื่อใจได้ เขาไม่ได้นอกลู่นอกทางนะคะ ยังมีความรักให้คุณมีนอยู่ ถ้าคุณแบบว่าอยากสบายใจนะคะ ก็ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ในเรื่องของความรัก เร็วๆนี้ในอนาคตนะคะ คุณจะได้ความรักที่ยิ่งใหญ่ เขาอาจจะมามอบแผนการเซอร์ไพรส์ แล้วก็มอบของขวัญให้คุณมีนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้มีการวนกลับมานะคะแล้วก็กลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมนะคะ อืม มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่โซดิแอกกันนะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีมีนบ้างนะคะ Taurus ค่ะ พฤษภนะคะ Libra ค่ะ ตุล สแคปอ่า Capricorn นะคะ มังกร ก็มี ราศีพฤษภ ตุล แล้วก็มังกรนะคะ ก็โอเคหมวยดูเป็นแบบ general reading โดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวมีนบางท่านนะคะ ถ้าใครอยากดูเจาะลึกตรงเป็น private จริงๆนะคะ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ช่อง TikTok อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะมีการไลฟ์สดนะคะ ห้าถึงสิบ ท่านแรกมาดูดวงฟรีกับหมวยได้เลยนะคะ real time นะคะหมวยเน้นจากในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญชาวราศีมีน คุณ healing ตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองด้วยนะคะ คู่ของคุณนะคะ ไม่ได้นอกลู่นอกทาง แล้วก็ไม่ได้มี something อะไรกับใครแน่นอนนะคะ สามารถเชื่อใจได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมีการวางแผนที่ยิ่งใหญ่มามอบให้กับคุณมีนนะคะเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ เป็นความรักที่เชื่อใจได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะอวยพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ